สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันครับ เป็น Mitsubishi Triton ปี สองพันสิบหก ปี เครื่อง สองจุดสี่ GLS นะครับ ดูด้านหน้า คันนี้ดูดูดันมากนะครับ ดูตรงดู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 ทรงอยู่แล้วนะครับในหน้าเป็น แอล อี ดี พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ กันชนหน้ามีไฟตัดหมอกด้วยนะครับ ล้อแม็กจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้ว แม็กขนาดขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ คิ้วรถจะเป็นแบบนี้เลย จะเป็นคิ้ว บันไดข้างตรงนี้ก็มีให้เหมือนกันนะครับ นี่บันไดข้างตรงนี้มีให้นะครับบันได กระจกมองข้างจะเป็นมีไฟเลี้ยวให้ กุญแจประตูเข้าระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับ ล้อหลังก็ได้ด้วยกันครับ ขนาด สิบเจ็ด นิ้วก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่คิ้วล้อตรงนี้ด้วย ถ้าจะไม่ผิดว่าอันนี้เป็น คือคือจริงๆอ่ะ เป็นอย่างนี้ก็ดีจริงๆอยู่แล้วแต่คือถ้าเป็น จะไม่ผิดว่าถ้าเป็นรุ่นจริงๆคือ คือดูออกง่ายๆครับ นี่สติกเกอร์ Triton Plus นะครับ Triton Plus นะ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี จะเป็น ไฟท้ายจะเป็นแบบนี้ครับ นี่กันชนท้ายมีให้ดูด้านท้ายครับ ด้านท้ายมือจับประตูจะเป็นสีโครเมียมโลโก้มิตซูบิชิอยู่ด้านหลัง แผ่นเบรกนิ้วที่สามนะครับมีให้ อ้อมมองหลังมีให้ ด้านซ้ายออกสอนคำว่าไททัน ด้านขวาคำว่าไมเวทไมเวทดีเซลมาดูแม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์คันนี้จะเป็นของแท้มิตซูบิชิมอเตอร์เลย นะครับ เราสองเป็นมาครับครับเป็นสองไปเลย คันนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ ภายในห้องโดยสารมีพวงมาลัยมีเกียร์ธรรมดา มีเบาะหนัง มีปุ่ม push start ให้นะครับเดี๋ยวพาไปดู ดูข้างหน้าเครื่องยนต์ไมเวกี้ดีเซล สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ คือที่จริงอะเป็นรุ่นอย่างนี้ก็ดีจริงๆแล้วคือว่าถ้าเป็น รุ่นดีๆจริงๆอะแต่คือว่าไม่ไม่คิดอย่างนี้ก็ดีจริงๆแล้ว ราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นสามพัน บาทฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ